แกนนำพรรคเพื่อไทยครับก็ลงใต้นะครับชูนโยบายปลดล็อกกระท่อมวัวชนปราบยาเสพติดพร้อมประกาศนโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทให้ประชาชนทุกคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ที่โรงแรม ที อาร์ ด็อกคิว อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla กับนายสมศักดิ์เทพสุทินแกนนำและผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยลงใต้ครับถึงจังหวัด songkhla ภายหลังจากลงพื้นที่หลายจังหวัดในภาคใต้ในช่วงที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็มาถึงคิวของจังหวัด songkhla โดยเลือกท่านที่มันปักธงเพื่อไทยเขตสาม songkhla นะครับซึ่งเพื่อไทยส่งผู้สมัครในนามพรรคนะครับก็คือดรชนันชิดาลวนหลักซึ่งอดีตเคยเป็นผู้สมัครเขตเก้าในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วครั้งนี้มั่นใจนโยบายปลดล็อกใบกระท่อมกีฬาวัวชนและปราบยาเสพติดโกยคะแนนได้แน่นอนครับ
ดร.ออนนะคะก็ได้เผยค่ะว่าตนเองเนี่ยเคยเป็นผู้สมัครในเขตเก้ามาก่อนพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ก็อาจจะรู้จักอยู่แล้วยิ่งมีนโยบายพรรคที่เกี่ยวกับเรื่องของเติมเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทโดยตั้งใจให้เป็นเงินดิจิทัลที่ไม่เป็นเงินสดไม่ให้เงินสดนะคะเพราะว่าต้องการนำเทคโนโลยีเนี่ยมาจำกัดวิธีการใช้เงินบางประเภทที่ไม่เหมาะสมเช่นการพนันยาเสพติดหนี้นอกระบบสามารถนำเงินดิจิทัลเนี่ยไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันได้แต่ไม่อนุญาตให้ไปซื้อบุหรี่และก็ใช้หนี้นอกระบบกำหนดระยะเวลาให้ใช้ภายในเวลาหกเดือนแล้วก็จำกัดรัศมีการใช้งานตามบัตรประชาชนเซกิโลเมตรหากว่าพื้นที่ไหนไม่มีร้านค้าก็สามารถขยายได้โดยเทคโนโลยีบล็อกเชนจะขยายได้ถึง เจ็ดจุดห้า กิโลเมตรค่ะหรือว่าไกลว่านั้นแต่ว่าจะไม่อนุญาตให้ใช้นอกพื้นที่นะคะเพราะว่าต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ
ความปรือก็ตามกับสำหรับพื้นที่เขตสาม songkhla มีผู้สมัครตัวเต็งจากสามพรรคการเมืองใหญ่นะครับก็คือเบอร์หนึ่งดรไพรพัฒโนจากพรรคภูมิใจไทยและเบอร์เซ่กับคุณส้มหยดพลายดวงจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็มีอดีตซ่อซ่อของพรรคพลังประชารัฐที่ขณะนี้ย้ายมาครัวอยู่กับย้ายครัวนะครับมาอยู่ ร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็คือนายพยมพรหมแพทย์หมายเลขแปดซึ่งถือเป็นพื้นที่ที่ขับเคี่ยวแย่งชิงกันอย่างหนักหน่วงพอสมควรนะครับสำหรับจังหวัด songkhla ในเขตสามครับ